ชาวนารอเฮ รัฐจ่อชงครม.ประกันรายได้ข้าว หลังข้าวเหนียวราคาตกฮวบ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวนาชาวไร่ และท่านผู้ชมชาวไทยทั้งประเทศ พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตร เป็นประจำอีกเช่นเคยครับ พบกันคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ วันอังคารที่ 13 ตุลาคม 2563 นายวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยม รองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า ได้ประชุมร่วมกับกรมการค้าต่างประเทศ เพื่อติดตามปัญหาราคาข้าวเหนียว ที่ราคาปรับตัวลดลงนะครับ โดยกรมการค้าภายใน และกรมการค้าต่างประเทศ ได้ขอความร่วมมือนะครับ กับสมาคมโรงสีข้าวไทย และสมาคมโรงสีข้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเข้าไปเร่งรับซื้อข้าวเปลือกเหนียวนะครับ จากเกษตรกรในพื้นที่แหล่งผลิต พร้อมกับให้สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย และสมาคมผู้ประกอบการค้าข้าวถุงไทยนะครับ ไปร่วมรับซื้อต่อเนื่อง พร้อมกับประสานร้านค้าปลีกค้าส่งสมัยใหม่ จัดให้มีพื้นที่จำหน่ายข้าวสารเหนียว และจัดกิจกรรมรณรงค์ให้คนไทยบริโภคข้าวเหนียวเพิ่มขึ้นนะครับ และนอกจากนี้กรมการค้าต่างประเทศ จะเจรจากับทางการจีนวงเล็บนะครับคอปโก เพื่อเสนอขายข้าวเหนียวและข้าวชนิดอื่นๆ ภายใต้ MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านการค้าสินค้าเกษตรไทยจีนนะครับ ที่ยังอยู่ระหว่างเจรจาส่งมอบอีกจำนวน 300,000 ตันนะครับ ซึ่งจีนเป็นตลาดที่ส่งออกที่สำคัญของไทยอยู่แล้ว เพื่อกระตุ้นความต้องการ ข้าวเหนียวในประเทศให้เพิ่มขึ้นนะครับ รวมทั้งร่วมมือกับกรมศุลกากร และฝ่ายความมั่นคง เพื่อเข้มงวด การนำเข้า และการขออนุญาตขนย้าย ในการป้องกัน ไม่ให้มีการลักลอบนำข้าวเหนียวจากประเทศเพื่อนบ้าน อย่างใกล้ชิดนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ยังมีมาตรการ ผู้ปลูกข้าวเปลือกของรัฐบาล ของกระทรวงพาณิชย์ ได้นำเสนอมาตรการประกันรายได้นะครับ และมาตรการคู่ขนาน โครงการสินเชื่อ ชะลอการจำหน่าย ซึ่งเกษตรกรจะได้รับ ค่าฝากเก็บตันละ 1,500 บาท และโครงการสินเชื่อ เพื่อรวบรวมข้าวของสถาบันการเกษตร และโครงการ ชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าว ในการเก็บสต็อก โดยล่าสุดนะครับ คณะกรรมการนโยบาย และบริหารข้าว วงเล็บนบข.ได้เห็นชอบแล้ว และอยู่ระหว่าง การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับ ซึ่งเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน และเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ก่อนที่คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับ ก็ยังคงได้รับสิทธิ์ ตามโครงการประกันรายได้ ปีที่2อยู่นะครับ นาย ชัย วัฒนศักดิ์กล่าวว่า สถานการณ์ข้าวเปลือกเหนียว ที่กำลังออกสู่ตลาดขณะนี้นะครับ เป็นข้าวเหนียวนาปรัง พันธุ์สันป่าตอง1นะครับ ซึ่งปกติราคาตลาด จะต่ำกว่านะครับ ข้าวเปลือกเหนียว นาปีพันกข6ที่จะออกสู่ตลาด มากนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ประกอบกับมีฝนตกชุก ทำให้มีความชื้นสูงนะครับ ราคารับซื้อข้าวที่ความชื้นไม่เกิน 15% จะอยู่ที่ตันละ 9,000 บาทถึง 9,500 บาทนะครับ ส่วนข้าวสดความชื้น 28% ราคาจะอยู่ที่ตันละ 7,000 ถึง 7,500 บาทนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสาร อัปเดตใหม่ๆที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย มีข่าวความคืบหน้าใหม่ๆกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็จะรีบนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันทันทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่าน นอนหลับฝันดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีและตลอดไป สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ